สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับครูติ๊กนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ คณิตศาสตร์วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเด็กๆเรื่อง การเปรียบเทียบสั้นยาวกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้การเปรียบเทียบสั้นยาวนะคะ เด็กๆคะเราไปเต้นเพลง Hello กับคุณครูกันก่อนค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
Hello, hello. Can you clap your hands? Hello, hello. Can you clap your hands? Can you stretch up high? Can you touch your toes? Can you turn around? Can you say hello? Hello, hello. Can you stamp your feet? Hello, hello. Can you stamp your feet? Can you stretch up high? Can you touch your toes? Can you turn around? Can you say hello? Hello, hello. Can you clap your hands? Hello, hello. Can you stamp your feet?
ค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้การเปรียบเทียบขนาดสั้นและขนาดยาวนะคะ ขนาดสั้นภาษาอังกฤษเรียกว่า short ขนาดยาวภาษาอังกฤษเรียกว่า long เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้ครูอ้อยมีอะไร เข็มขัด ดินสอ เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าระหว่างเข็มขัดกับดินสอ สิ่งของขนาดไหนมีขนาดยาวคะ ใช่แล้วค่ะ เข็มขัดมีขนาดยาวกว่าดินสอ และดินสอทำไมคะ ดินสอมีขนาดที่สั้นกว่าเข็มขัดนั่นเองค่ะ
เด็กๆคะเรามาเปรียบเทียบขนาดสั้นและขนาดยาวกันค่ะ วันนี้นะคะครูแนทมีดินสออยู่2แท่งค่ะ ข้างบนและข้างล่างนะคะ เด็กๆมาลองเปรียบเทียบกันนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าแท่งข้างบนเป็นยังไงนะคะ สั้นถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ แท่งข้างล่างเป็นยังไงคะ ยาวเก่งมากค่ะ ถ้าครูแนทถามว่าดินสอแท่งไหนยาว เด็กๆจะตอบว่าไงนะคะ ข้างล่างหรือว่าข้างบนคะ เก่งมากค่ะ ข้างล่างยาวกว่าค่ะ
เด็กๆคะเด็กๆมาเปรียบเทียบเข็มขัดค่ะครูติ๊กมีเข็มขัดนะคะ เข็มขัดข้างบนกับเข็มขัดข้างล่างค่ะเรามาเปรียบเทียบสั้นยาวกันนะคะเด็กๆคะเด็กๆสังเกตดูสิคะเข็มขัดข้างบนกับเข็มขัดข้างล่างเส้นไหนยาวกว่ากันคะ ใช่แล้วค่ะเข็มขัดข้างบนยาวกว่าเข็มขัดข้างล่างนะคะเข็มขัดข้างล่างสั้นกว่าค่ะ ข้างล่างเขาเรียกว่าสั้นข้างบนเขาเรียกว่ายาว
ค่ะเด็กๆค่ะเราจะมาเปรียบเทียบกันเลยนะคะค่ะเด็กๆมาดูรูปแรกกันเลยค่ะรูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะรูปสีนะคะ รูปที่สองคือรูปอะไรคะ เก่งมากๆค่ะรูปไม้บรรทัดนะคะ เอ รูปไหนยาวกว่ากันคะ ใช่แล้วค่ะรูปไม้บรรทัดนะคะ ยาวกว่ารูปสีนะคะ รูปสีจะสั้นกว่าค่ะ เด็กๆสามารถเปรียบเทียบรูปที่แตกต่างกันได้เลยนะคะเก่งมากๆค่ะ
ค่ะเด็กๆสิ่งของต่อไปที่ครูมดส้มจะชวนนำมาเปรียบเทียบนะคะอยู่นี่ค่ะไม้บรรทัดนั่นเองเด็กๆลองสังเกตดูนะคะไม้บรรทัดด้านบนกับไม้บรรทัดด้านล่างไม้บรรทัดด้านบนมีลักษณะสั้น ส่วนไม้บรรทัดด้านล่างโอ้ยเด็กๆดูสิคะยาวมากเลยค่ะไม้บรรทัดด้านล่างยาวกว่าไม้บรรทัดด้านบน เอ๊ะแล้วไม้บรรทัดด้านบนล่ะคะ ไม้บรรทัดด้านบนสั้นกว่าไม้บรรทัดด้านล่างค่ะ หลังจากที่ครูมดส้มชวนเด็กๆมาเปรียบเทียบสิ่งของสั้นและก็ยาวเรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันอีกครั้งนะคะ short สั้น long ยาว หลังจากที่เราเรียนรู้คำศัพท์ไปแล้วเด็กๆจำได้ไหมคะเมื่อกี้มีสิ่งของเยอะแยะเลยที่เรานำมาเปรียบเทียบกันหลังจากนี้ครูมดส้มจะชวนเด็กๆไปตามดูเพื่อนๆกันค่ะเพราะว่าเพื่อนๆได้เอาสิ่งของในบ้านมาเปรียบเทียบกันเด็กๆเราตามไปดูกันนะคะและไปสำรวจสิ่งของในบ้านของเด็กๆบ้างและเอามาเปรียบเทียบสั้นกับยาวกันค่ะ
จ้าแดนสวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีครับ
ครับ
น้องอาร์ตครับ วันนี้เรามาเล่นเกมกันไหมครับ
ครับ
แม่จะถามนะครับว่าอันไหนสั้นอันไหนยาวน้องรู้ไหมครับ
ดูครับ
อับดุลเอ้ย
เออ
เอ้ย
อันเอ้ย
อันไหนยาวครับ อับดุล
มันของอัด
โอเค อับดุลเอ้ย
อะ
<laughs> อับดุล อันไหนสั้นครับ ไหนสั้นครับเด็กๆช่วยกันชี้หน่อย
นี่ ของอาร์ต
เก่งมากเลย อับดุล
โอ้ ย
อาร์ตครับ อันไหนยาวครับ หยิบอันยาวไปครับลูก
นี่
เย่อับดุลครับ อันไหนสั้นครับ
ของอาร์ตของแม่
โอเค ทีนี้เด็กๆก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าอันไหนสั้นอันไหนยาว ลองไปทดสอบกับคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะ วันนี้น้องอาร์ตกับแม่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ต่อไปค่ะ เราจะทำแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆเตรียมหนังสือหนูน้อยคนเก่งขึ้นมาค่ะ เตรียมสีและดินสอขึ้นมาด้วยนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า 34 ค่ะ คุณครูอ่านโจทย์ให้ฟังนะคะ หนูๆคนเก่งวงกลมรูปภาพที่สั้นกว่า และระบายสีรูปภาพที่ยาวกว่า ข้อที่ 1 ค่ะ รูปภาพตะปู ภาพไหนสั้นกว่าคะ ถูกต้องค่ะ วงกลมเลยค่ะ ภาพที่ยาวกว่าเราระบายสีนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ชุดค่ะ ชุดเดรสสวยงามเลย ชุดไหนสั้นกว่าคะ ถูกต้องค่ะ วงกลมเลยค่ะ ชุดที่ยาวกว่าเราจะระบายสีนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ งูมี 2 ตัว ตัวไหนสั้นกว่าคะ ใช่แล้วค่ะ ตัวข้างล่างสั้นกว่า วงกลมเลยค่ะ ส่วนงูตัวข้างบนยาวกว่าเราระบายสีนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ ดินสอ ดินสอแท่งไหนสั้นกว่าคะ ใช่แล้วค่ะ แท่งข้างบนสั้นกว่า วงกลมแท่งข้างบนนะคะ แท่งข้างล่างยาวกว่า ระบายสีค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ไม้บรรทัด 2 อันนะคะ อันไหนสั้นกว่าคะ ใช่แล้วค่ะ วงกลมเลยค่ะ แท่งที่ยาวกว่าเราจะระบายสีค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ สไลเดอร์ 2 อัน อันไหนสั้นกว่าคะ ใช่แล้วค่ะ วงกลมเลยค่ะ ส่วนอันที่ยาวกว่าเราระบายสีนะคะ เก่งมากเลยค่ะ คุณครูทำเสร็จแล้วค่ะ รูปภาพที่สั้นกว่าวงกลม แล้วก็ที่ยาวกว่าระบายสี เด็กๆทำเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เด็กๆคะวันนี้นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้สั้นยาวกันแล้วใช่ไหมคะ ได้เรียนกับแม่ครูด้วยใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ อยู่ที่บ้านนะคะ เด็กๆ เด็กๆไปหาสิ่งของนะคะ ที่อยู่ในบ้านนะคะ ลองมาเปรียบเทียบกันดูนะคะ ว่าสิ่งไหนสั้นสิ่งไหนยาวนะคะ คุณครูขอโทษเด็กๆด้วยนะคะ ที่ไม่ได้สอนเด็กๆที่โรงเรียน เมื่อสถานการณ์ดีขึ้นค่ะ เราเจอกันแน่นอนค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ที่ตั้งใจเรียนกับคุณครูนะคะสำหรับวันนี้ค่ะครูติ๊กลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ